ว้าว ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลขาCamเนี่ย ถ้าเกิดเสียงพูดอยู่ทางนี้ กล้องอยู่ทางนี้เนี่ย เป็นคลิปที่น่าติดตามครับ
เป็นแบบคำถามแบบ20คำถามกับฟิล์ม
มาสิ
ทำไมถึงไม่เข้าออฟฟิศคะ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเพราะอะไรคะ
ไปทำงานที่อื่น
ทำงานกับใครคะ
ทำงานกับลูกค้าต่างๆนานา วันนี้ก็เช่นกัน
ฟิล์มไปด้วยปะคะ
ฟิล์มไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแล้วแต่
ฟิล์มไปเกือบทั้งหมด
ไม่คุณเป็นคนถามไม่ได้เป็นคนเถียงใจเย็นคุณใจเย็น
ทำไมเกือบทั้งหมดเลย
คุณเล่นเกมให้มันตามเกมสถานที่ที่คุณอยู่คือที่ไหนครับ
สถานที่ที่คุณอยู่มีสัตว์ไหมคะ
สถานที่มีครับ
สถานที่ที่คุณอยู่อะค่ะ
ครับ
มีคนพูดจาไม่ดีไหมคะ
มีบางครั้งครับไปต่อครับ
นั่นคือคุณใช่ไหมคะ
คุณต้องตอบเป็นสถานที่
อ๋อ
คุณเล่นไปวะเนี่ยเล่นเกมไปวะเนี่ยเล่นนับเลขดีกว่า ตั้งเลขมาเลย48นับ 3ได้
โอเคดิวไป 3 4 5 6
1 2 3 7 8 9
10 11
12
13 14
15 16 7
18 19 20
21 22 24 25 26
23 27 28 29 31
30 32 33 34
35 36
37
เลขอะไรนะ
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
38 39
40 41เฮ้ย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 อย่านับนิ้วดิ
42
43 44
45 46 47
48 ชนะเอาล่ะ
ไป นี่เล่นเป็นไหมเนี่ย
ฮะ
เล่นเกมเป็นไหมเนี่ย
ชนะนะครับสถานที่ที่คุณอยู่มีมะพร้าวหรือไม่
มีค่ะ
นั่นคือบ้านพี่เลยบ้านพี่เลยบ้านพี่เองงงเลยงงเลยตามดูให้จบนะวันนี้เนี่ยคือนอกจากจะผมจะต้องทำอะไรหลายอย่างเลยแต่มีของแจกด้วย นี่ไงงงเลยงงเลยเข้าสคริปต์เป๊ะเป๊ะ
storyline มันคือเราต้องให้น้องๆมาหาพี่ที่นี่ไง
ก็น้องมาแล้วไงพอน้องมาแล้วก็คือพี่ขอโทษที่พี่ไม่ได้เข้าออฟฟิศบ่อยๆแต่ว่าเนี่ยคือวันนี้มาเจอกันแล้วแล้วก็ปกติบ้านพี่เนี่ยใครมาเราก็ต้องต้อนรับด้วยเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยอร่อยน้ำมะพร้าวที่นี่อร่อยมากถ้าน้ำมะพร้าวธรรมดาเนี่ยมันง่ายไป เอาเครื่องดื่มที่มันมาจากมะพร้าวดีกว่ามีส่วนผสมของน้ำมะพร้าว
พี่ถามน้องๆยังว่าอยากกินหรือเปล่า
ต้องอยากกินอยู่แล้วเยเฟิร์นที่ชอบกินมะพร้าวเป็นชีวิตจิตใจขับรถผ่านเห็นจอดข้างทางไม่ได้แวะตลอดแบบเผาแบบไม่เผากินหมดได้ดีไม่กินเปลือกเข้าไปด้วย
ก็คือพี่จะทำน้ำมะพร้าวให้เรา
ทำได้หลายรูปแบบเลย
ได้เลยค่ะ
คุณอยากกินแบบไหน
กินแบบที่พี่ไม่ได้เป็นคนทำ
อ่ะกิน
<laughs> เห็นไหมคนละมุกกันมันคนละทางกันน่ะ
เฮ้ย เล่นให้มันเข้าใจจังหวะดิเอาตะโดมก่อนตะโดมอยากกินเมนูอะไร
เอา basic เลยก็ได้ครับ เอาน้ำมะพร้าวนมสดปั่น
นั่นคือ basic เหรอ
basic แล้ว
basic ก็คือเฉาะแล้วก็กินเลยดิ
ขอแบบเน้นแบบเนื้อมะพร้าวเยอะ
ใจคอไม่ดีรู้สึกเหมือนมีลูกค้า ใจคอไม่ดีเลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเน้นเนื้อนะหรือว่าเอ๊ะในขวดเนี่ยที่ใน product มันมีเนื้อให้เคี้ยวเยอะๆหรือเปล่านะอ้าวน้ำมะพร้าวนมสดปั่นเนื้อเยอะๆสบายมากอ่ะยายทราย
ๆเนื้อเยอะ
ใครอยากกินแบบมีอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยขอเป็นไอซ์ coconut มัทฉะลาเต้
เห็นไหม เนี่ยสงสัยเลยว่าปกติเด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้พูดเลยที่แบบเป๊ะๆอย่างนี้
ไป
ปกติกว่าทรายจะพูดได้ทรายก็จะเต้นก่อนร้องเพลงก่อนอ่ะอ้อนไม่เก่งไป
อาจจะอ้อนไม่เก่ง
โอ้
อ่ะแล้วนี่คือคนที่ชอบกินมะพร้าวสุดๆเลยเอาเมนูอะไร
ง่ายที่สุดก็เป็นมะพร้าวปั่นธรรมดาธรรมดาเลย
มะพร้าวปั่นไม่ได้ใส่นมแบบเขานะ
ใช่ ไม่ต้องใส่ค่ะแบบ
เนื้อล่ะ
เยอะๆนิ่มๆหวาน
เอาเหรอ นิ่มๆเอาคนที่คุยกับลูกค้าบ่อยที่สุดดีกว่าแตงโมครับเอาอะไรไหมฮะกินไหมฮะ
พี่ว่านทำอะไรกินหมดเลยค่ะ
เอ้ย
สุดยอดไปเวแบบ
มาเว
passive อันนี้
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่า
เอาใจเอาใจ
คอยตาม
พี่พูดประโยคนี้พี่ว่านจะตอบว่า
ไม่ต้องกิน
ลุงยุทธสอนวิธีการเฉาะหรือยัง
ไม่ได้สอนแต่ว่าจากประสบการณ์ 36 ปีที่พี่อยู่บนโลกนี้มาพี่เห็นคนเฉาะมะพร้าวเยอะพ่อนี่ก็เซียนเลยสับประมาณ5ครั้งหรือ4ครั้งเนี่ยป๊อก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 เป็นแบบห้าเหลี่ยมแล้วก็แค่เปิดฝาออกก็กินได้เลยง่ายจะตาย
อยากเห็นจังเลยค่ะ
<laughs> แต่ลองดูไม่สบายมากเพราะว่าเรื่องการเฉาะนี่มันไม่ได้ยากอะไรพ่อสอนตลอด
ดีทำไปเรื่อยๆดีมากเก่งมากมาก
เพียงเท่านี้เองนะครับเราได้ลวดลายบนมะพร้าวสวยงามจริงๆนะครับสามารถไปใช้ตกแต่งเพื่อประดับได้นะครับ อ๋อพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว ใช่งงเลยงงเลยเป็นไง งงเลยงงเลยฮะเหมือนทำเป็นงงเลยพี่ยังงงตัวเองเลยว่าพี่ทำได้ไง
คือเขาอะเฉาะแบบมาแล้วแค่เฉาะแค่เนี้ยใครๆก็ทำได้ค่ะ
พูดเป็นเล่น
ใช่
ขอเดี๋ยวพี่ไปเอาอีกลูกหนึ่งมาเอาเลยเลยฟิลเลย เก็บมือไว้พิมพ์งานด้วยนะ เอาจริงนะฟิล์มที่ลง story แบบพวกทำอาหารที่บ้านอะทำจริงๆป่ะนี่คือแบบว่าไม่ได้ดูคล่องแคล่วเลยนะ
เราได้ไหม
ฮะ
งงไหมงง
ไม่
งงอะดิ
งง
งงอะดิทำได้ไง
ไม่งงไม่งง ธรรมดา
งงอะดิ
คือเขาเตรียมมาให้แล้วใครๆก็เฉาะได้ แต่รู้สึกป่ะว่า
มันลำบาก
มันลำบากยากจริงๆนี่เปลือกออกมาด้วยส่วนอย่างนี้นะครับก็จะแข็งๆหน่อยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เคี่ยวออกไป
พี่ว่านค่ะ
คะ
มีอะไรที่ง่ายกว่านี้ตั้งเยอะพิมพ์เตรียมมาให้พี่แล้วโดยที่พี่อ่ะไม่ต้องแบบทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำ
จริงเนี่ย
จริง
นั่นก็คือ
cocoburi ค่ะ
ยอด
เป็นไงคะ
มากครับ
ตรงนั้นไม่ต้องเอาแล้วค่ะช้านี่เลยมันมีเนื้อมีอะไรอย่างนี้
เอาเหรอเขามีเนื้อมาด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวน้ำมะพร้าว cocoburi นะครับมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงที่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนแท้ๆจากสวนราชบุรี เอาดีนะเขาดีนะปกติแล้วถ้าเกิดแบบมาทรงขวดเนี่ยพี่จะลังเลเลยแต่อันนี้โอเคนะครับหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับเคี้ยวเพลินเพราะว่ามีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยที่สำคัญนะครับเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพดีให้พลังงานเพียง70กิโลแคลอรี่นะครับมีคุณประโยชน์ครบสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุด้วยลองกินดูใช้ได้ใช้ได้
เชิญทำให้พวกเราทานเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ปั่นไง
น้องทรายเขาเก่งนะเขาเคยอยู่ร้านไอติมอะไรเขาจะทำพวกนี้เก่ง
ใช้ตักอย่างเดียวใช้ไม่ได้ปั่น
เหรอ
ใช่
อ่ะลองดูจะไปยากอะไรเอาของโดมก่อนเลย นี่คือเบอร์ต่ำสุดด้วยเดี๋ยวก่อนนี่แม่ใช้ปั่นปุ๋ยไว้ มันแรงขนาดนี้ โดมลองกินดูสุดยอดตามสั่งเลย เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
อร่อย
โหฟิล์ม
อร่อยจริง
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
อร่อยจริง
ฟิล์มฟิล์ม
จริง
พี่ให้กินให้ชิมเล็กๆนี่ให้ชิมแค่นี้ให้ชิมแค่นี้
อร่อยจริงเอาพี่ฟิล์มลอง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาดีเฉยว่ะ
เป็นไงเป็นไงนี่อ่ะลองดู
เอาไปใส่ครีม
เซียนมะพร้าวลองดูแล้วเดี๋ยวของทรายนี่จะพิเศษหน่อย
พอบอกอร่อยแค่นั้นแหละเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
งงเลยงงเลยของทรายนี่จะพิเศษหน่อยเพราะว่าน้องอยากกินทรายบอกอยากกินชาเขียว
มันต้องปั่นรวมกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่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 สุดยอดเสร็จแล้ว3เมนู
ฮะ
งงเลยงงเลยน้ำมะพร้าวปั่นนมสด น้ำมะพร้าวปั่นเฉยๆ
แล้วนมสดไปเพิ่มให้น้องทำไมอ่ะ
ไม่เฉยๆก็ได้กินนี่ นี่แล้วก็ของน้องทรายน้ำมะพร้าวปั่นชาเขียวพี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ อยากขอแบบลองแบบน้ำมะพร้าวปั่น
ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้ว เอามาทำให้ก็ได้ไปล้าง <laughs> ช่วงทำดีก็ทำได้ผมจะปั่นแบบปกติแล้วกัน งงเลยลูกค้ายังงงเลยคือเมื่อกี้ใส่นมแล้วมันก็จะแบบบางคนไม่ชอบไงพี่เฟิร์นบอกว่าขอปั่นปกติได้สบาย
พี่นวลบอกว่าอะไร
พี่นวลบอกว่าชิมแล้วบอกอร่อยอยู่ อร่อยอยู่คนเดียวเมื่อกี้ นี่ลองก่อน
เปิด
ตามสั่งเลยนี่ตามสั่งเลยเป๊ะๆเลย ก็อันนี้ผมว่าสะดวกดีเผื่อใครอยู่บ้านนะครับแล้วก็อยากจะช่วงนี้ร้อนไงอยากทำน้ำมะพร้าวปั่นเย็นๆแล้วมีเนื้อมาด้วยเนี่ยง่ายเลยนะครับก็คุณก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะครับ25 บาทเท่านั้นเองรวมถึงว่าถ้าเกิดไม่อยากจะออกไปไหนช่วงนี้สั่ง Shopee Lazada ได้เลยกดปุ๊บส่งถึงบ้านคุณเลยสบายใจเฉิบและนี่ผมบอกแล้วว่าให้ดูให้จบนะวันนี้มีของพิเศษมาแจกด้วยนะครับโดยเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเลยนะเป็นเสื้อไงเป็นเสื้อแบบนี้เหรอไม่ใช่เป็นแบบนี้ต่างหาก นี่ต่างหากโธ่ไงนี่ครับนี่ครับเสื้อพิเศษในโทษฐานที่เรารู้จักกันแล้วนะครับระหว่าง cocoburi กับ Soloist Channel ขอบคุณสำหรับการติดต่อมาครั้งนี้นะครับและนี่คือเสื้อ โซโล่บุรีโอ้โหโคตรเท่นะคุณอยากให้ตรงไหนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นความสามัคคีขึ้นมาคุณเอาคำว่าบุรีเติมลงไป เช่นฟิล์มบุรีเมืองที่มีแต่ความเคร่งเครียด
ว่านบุรี
ยังไง
เมืองที่มีแต่ความช่วย
อ้าวนี่โดมบุรี
เมืองที่มีแต่โดม
ก็ดีนะเฟิร์นบุรีอ่ะ
เมืองที่มีแต่การเล่นหุ้น
แล้วทางสายบุรีมาแล้ว
เมืองที่มีแต่การเต้น
เฮ้ยดีเลยสนุกจังเลยเอ้าใครอยากได้เสื้อ Soloburi นะครับอันนี้ Limited Edition นะทำมา50 ตัวเท่านั้นนะครับดูกติกาใต้โพสต์ได้ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับขอบคุณจากหัวใจพวกเรานะครับ cocoburi นะครับก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับอย่าลืมนะไปหาซื้อกันง่ายๆเลยแล้วก็สดชื่นดีด้วย ไปนะไปทำงานละบาย